โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็อยู่กันกับ map วันพีเช่นเคย map นี้มีชื่อว่า Vox Walk C นะครับ น่าจะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่ได้ช่างมันเถอะนะฮะเอาว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมก็แค่จะไปทำ อ่าแก๊ปปกพอดีก็เลยเดี๋ยวจะอัดคลิปสอนด้วยแล้วกันเพราะผมก็ไปครั้งแรกเหมือนกันไหนๆก็ทำคือไหนๆก็จะไปทำแล้วก็ทำคลิปไปด้วยแล้วกันนะจริงๆก็กะว่าจะฟาร์มให้เวลตันก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิปแบบเอ่อนั่นแหละอย่างที่บอกไปเนาะไหนๆก็จะไปทำแล้วก็อัดคลิปด้วยแล้วกันนะแล้วแล้วแล้วคืออะไรมันขาดหนึ่งตัววะเดี๋ยวแป๊บนะคุณดู <laughs> แล้วคืออะไรมันขาดหนึ่งตัววะเนี่ย อืม อืม โอเคนะครับอ่ะก็ก่อนไปดูคลิปกันก็ ขอแยกขายของก่อนแล้วกันนะสำหรับใครอยากได้สัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden นะครับผมนะผมก็นำร้านKawip Shopเลยนะครับมีสัตว์เลี้ยงให้คุณเลือกสรรมากมายนะครับผมนะผักผลไม้ก็มีเช่นกันนะครับผมนะส่วน map อื่นก็มีเหมือนกันนะครับผมเช่นเช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense แล้วก็ map อื่นอีกมากมายเลยนะจ๊ะก็ลิงก์ร้านเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมว่านะครับเราไปทำกันเลยละกันเนาะอันนี้ก็เพิ่งไปครั้งแรกเลยนะก็เมื่อกี้เพิ่งไปดูมา สดร้อนเลยว่าทำยังไงนะเดี๋ยวจะไปสอนอ่าเรียกว่าบอกจุดทำแล้วกันฮาคิเกาะด้วยแล้วกันแถมให้นะแต่ผมแต่ผมทำไม่ได้นะว่ากูจากตังกับเวลก็น่าจะทำฮาคิเกาะไปได้น่าทำให้แค่แกปโปะนะในคลิปนี้นะครับ ให้ข่าวว่าแกปโปะเนี่ยราคาอยู่ที่ห้าพันนะครับผมนะ ตังเราฟาร์มมาหมื่นสี่ก็น่าจะพอแล้วนะครับโอเคปะ อันนี้ผมอยู่เกาะเกาะหมาป่านะครับ อันนี้เกาะหมาป่าเนาะถ้าเกาะที่เอาไว้ทำแกปโปะเนี่ยมันจะเป็นเกาะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะแบบว่าเป็นแบบเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตรงเมาส์ผมวงมันเห็นป่ะแต่แบบเนี่ย คือใครที่ปรับกราฟิกอ่าสูงๆหน่อยก็จะเห็นนะแต่ว่าใครที่เป็นมือถือก็เอ่อตามมาก็ได้เนาะเกาะแรก นั่นดีเกาะแรกไหนวะ <laughs> นั่นดิผมก็รู้ว่าเกาะแรกตรงไหนเอาเป็นว่าคนที่พอจะมีตังค์ซื้อแกปโปะได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แบบ เพื่อว่าพอผมปะประมาณเนี่ยเก้าสิบแปดสิบเนี่ยก็อยู่ประมาณเกาะหมาป่าเนาะให้เราก็เลี้ยวขวามาก็ตามมาเลยนะครับนะ เพราะว่าคนที่เวลหนึ่งเริ่มต้นเลยเกาะแรกคงจะไม่มีตังค์ซื้อแกปโปะนะ <laughs> ก็คงแบบไม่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 ต้องหรอกมั้งนะอีกอย่างก็ผมไม่รู้ว่าเกาะแรกตรงไหนด้วยเกาะมันเยอะจัดเลยนะ อันนั้นปะอันนั้นอันนั้นอันนั้นแต่เกาะแรกนะถ้ามันเกาะแรกน่าต้องแบบหันซ้ายมานะคุณดูนะหันซ้ายมาก็จะมีเกาะนี่ครับ เป็นเกาะแบบเสาสูงๆนะได้ข่าวว่าต้องอันนี้ด้วยเหรอเล่นปลากัวด้วยเหรอ <laughs> แย่นะเนี่ย ไอ้แล้วก็พิวด้วยดิ นะ ก็แมปแบบพี่เปิดใหม่เลยก็เปิดได้มาสามวันนะผมวันที่สามนะคุณดู เล่นเช้าไปบ้างเขาแล้วกูเลย <laughs> เออเพิ่งมาฟาร์มเมื่อกี้เลยนะ นี่ครับเจอเกาะแล้วนะครับมันจะมีตัวแก้ปลดข้างบนนะครับต้องกระโดดขึ้นไปนะครับ เราไปด้วยกันเลย ไป อ่าฮะ ไม่น่ายากนะ easy แค่นี้สบายๆทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง ไปไหนอ่ะ โอเค ปุ๊บปุ๊บ เป็นถึงนินจา แค่นี้ ชิเกือบตก <laughs> เป็นถึงนินจา แค่นี้มาทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง แล้วเราเรานี้ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วพี่แกทำขอบไปทำไมเนี่ย อ๋อ คือการในพวกโง่ตกใช่ไหมอืมเข้าใจแล้ว เว้ยเว้ย โอ้สบายสบาย แค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง สบายจัด อ๋อ ปีนดิพี่ ปีนดิ เออ โอ้ง่ายเกินนึกว่ายากกว่านี้นะ ไป เก็บกล่องก่อนแถมเอาตังค์นิดหน่อยนะ ค่าค่าเรือนะครับ โอเคมา มาทำแกปโปกันนะ ราคาที่ห้าพันนะครับผม โอเคก็ เรียบร้อยใช่ไหม ตังหายก็ได้ได้แล้ว อ่า แกปโปนะฮะ แต่ขออนุญาตถ่ายปกพี่แกก่อนละกันเนาะ เดี๋ยว เอามาซูมจอไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ เอาเมาส์ อ๋อ อ๋อ โอเค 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 หลอนหลอน เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายปกพี่แกก่อน เดี๋ยวนะ ทำไมเมาส์เป็นอย่างเงี้ย เมาส์อยู่กลางจอช่างมันเถอะ แป๊บเราคนดูถ่ายปกก่อน เอาล่ะ โอเค ไปกันต่อนะครับ ไป เราไปกันต่อนะครับ ต่อไปนะก็คือจุดทำฮาคิเกราะนั่นเองนะครับ จุดทำฮาคิเกราะเนี่ยได้ข่าวว่าอยู่หลังเกาะแรกนะ เราต้องหาเกาะแรกก่อนนะครับ ว่าเกาะแรกอยู่ตรงไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะนะ อ่า เมื่อกี้เรามาจากทางไหนเวย โอ้เมาส์เมาส์อ๋อลืมไปว่าชิปล็อกอยู่ อือหือ อันนั้นป่ะ อันนั้นน่าจะเกาะแรก ข้างหลังเกาะแรกก็คือน่าเป็นเกาะตรงนู้นนะ นี่ แมปเป็นแบบ Profile นะคุณดูนะ <laughs> ดูตามเมาส์แล้วกันนะ ไป เรือแบบชิวๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งเห็น เฮ้ย เกี่ยวเกม เกมนี้ไม่แบบนั่งนั่งโง่ๆอ่ะเนี่ยแบบแอนิเมชันแบบขยับไปมานะ เฮ้ย แต่เขาทำแบบว่าเรียกว่าหมุน หมุนสมอเนี่ย สมอก็แย่แล้ว หมุน หมุนที่ขับเนี่ย แบบหมุนแบบ หมุนตามเราอะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาโคตรเท่นะ เหมือนแมปนั่นเลย แมปไอ้ Pixel Peach ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันแมปอะไรทำทำแต่มันเท่นะ ทำกันนะโคตรเท่เลย อันนี้คือมันแข็งๆอะนะ อ่ะถึงแล้ว โม้ โม้พูด โม้ โม้นานแล้ว ถึงเกาะแล้ว นี่ครับ เกาะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมีตัวทำฮาคิเกาะอยู่นะ เกาะปราสาท อ่าฮะ ตำแหน่งของมันถ้าให้ผมดูมาก็น่าจะประมาณตรงนี้นะ โอเค ไปเลย โอ้ย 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 จอมันสั่นๆแปลกๆเมื่อกี้อะไรอะ เมื่อจอมันสั่นๆนะเมื่อกี้ อ่าฮะ ตัวทำก็น่าอยู่ตรงนี้ หลังบ้าน นี่เลย คุยไป ห้าหมื่น เดี๋ยวนะ เอ้าไม่ ไม่ต้องใช้ไอ้นี่เหรอเลเวลเหรอ เอาก็ก็ตังเดี๋ยวโอ้โหลุงลุงงี้ฟาร์มตังไปสักหกหมื่นน่าน่าดีเลยไหม เอาห้าห้าหมื่นดูว่ามันต้องใช้เวลด้วยคือปกติเกมมันจะใช้แบบเลเวลแบบสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเอาไอ้เกมนี้ไม่ใช้เวลเหรอ เอา ใช้แค่ห้าหมื่นเหรอพี่ชายโอ้ยถือว่าเกมดีนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยังทำได้อยู่ทีเพราะไม่ได้ฟาร์มมานะแต่ก็ใครที่มีตังครบแล้วก็ จริงมันก็ไม่ได้เขียนว่าใช้เวลนะงั้นแหละคือก็มาซื้อเลยนะคุณดู กดตัว J ในการเปิดนะส่วนมือถือไม่รู้นะมือถือนั้นมีไอคอนเปิดหรือมั้งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันคุณดูนะไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุกกูน้องรัก